สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่อง SYNTH AIRSOFT นะครับวันนี้ก็ มา unbox ของกันนิดนึงอันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ กำลังจะเริ่มทำนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกล่องแรกก่อนนะครับ คือชัวร์แล้วแหละว่าเป็น บี บี กันนะครับแต่เป็นรุ่นที่ผมรู้สึกแบบ มันต้องกลับมาทำให้ได้สักครั้งหนึ่งครับรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบว่า เคยทำมาแล้วแล้วก็ชินกับระบบมาแล้วก็เดี๋ยวมาลอง unbox กันก่อนนะครับ อ่า โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่านะครับผมก็ อันนี้กล่องนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแมกกาซีนนะครับแล้วก็ น้ำยาลมดำนะครับ โอเค โอเค โอ้โห ไม่ก็ นี่นะครับ ทาดานี่คือโปรเจกต์ Kimber Warrior นะครับแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นแมกกาซีนที่ผมสั่งมาเป็นของหนึ่งเก้าหนึ่งมารุอิเลยนะครับ มือหนึ่งแท้โอ้โหเจ็บสัตว์นะแต่ก็ เพื่อคุณภาพที่ดีที่สุดครับมารุอิไปเลยอันนี้เป็นมารุอิตัวแมกกาซีน Government นะครับก็คือแบบ มือหนึ่งเลยนะครับผมไม่ใช่มือสองนะครับมือหนึ่งเลย อ่าแล้วก็ จะไม่ผิด นี่นะครับผมน้ำยาลมดำนะครับสองขวดอันนี้ ก็เป็นน้ำยาลมดำนะครับเพราะว่าโปรเจกต์เราคือ มีคอนเซปต์นะครับมาจาก ปืน Kimber Custom ทู นะครับก็คืออยากได้สีโทนนั้นแต่ เราใช้ธีมแบบ เอฟ ดี อี นะครับก็คือเป็นสี สี two-tone นะครับสีข้างบนเป็นสีดำนะครับข้างล่างเป็นสีทรายนะครับ โอเคมีแค่นี้เดี๋ยวไปดูตัวปืนกันดีกว่านะครับว่า มันคือรุ่นอะไรนะครับก็เป็น Kimber แหละแต่เป็น Kimber ตัว อาร์ สามสิบสอง นะครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้ว โอเคเดี๋ยวแกะทีละจุดก่อน โอเค ใหญ่กล่องมาแบบใหญ่มาก อันนี้คือมีแค่แมกกาซีนนะครับไม่ได้มีแบบชิ้นส่วนครบ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งเพราะแบบมันเยอะมาก โอเค เมื่อกี้มีดแอบไม่คมนะฮะพูดตรงมีดไม่คมเมื่อกี้ โอเค อันนี้ก็คือ น่าจะน่าจะเป็นอ่า Kimber งานเก่านะครับ เพราะว่า ไม่ใช่งานเก่า นี่ เป็นตัว อาร์ สามสองขีดหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวแรก เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ ตัวปืน โอเค สรุปคือเมื่อกี้นะครับ แกะกลับด้านนะครับ ก็กลับหัวนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือหลักๆคือไม่อยากแกะให้มันมีรอยไง ก็เลยเดี๋ยวหาช่องทางก่อน โอเค อันนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ Oh my god ชนะมาแล้วนะครับ ผู้สภาพแบบมือหนึ่งเลยคือสวยมากนะครับ ดูดิ อันนี้ก็เป็นปืนรุ่นหนึ่งที่อันนี้ Kimber อ่ะในส่วนตัวที่ผมมองนะครับ เขาน่าจะได้ reference นะครับ มาจากอ่าโค้ เอ็ม สี่ห้า นะครับ ตัว ซี คิว บี เป็นปืนอดีตของอ่ากองทัพนาวิกโยธินนะครับ หรือก็คือเป็นโครงการ เอ็ม อี ยู นะครับ น- น่าจะเป็นอันนี้แหละ คล้ายๆกันนะครับ แต่สังเกตว่ามันมีราง มันจะมีรางติดไฟฉายด้านล่างเห็นไหมครับ มีรางติดไฟฉาย และที่สำคัญ ตรงนี้จะเขียนว่า Warrior นะครับ อ่า marking จะเขียนว่า Warrior ส่วนของแต่งของ อาร์ สามสอง นะครับ ก็จะมีเบาะแม็ก มีเบาะแม็กนะครับ แล้วก็ด้ามของเขาเนี่ย ด้ามของเขานะครับ จะมี feeling อ่า ความเป็นแบบ เขาเรียกว่าไง คือเขาพยายามทำให้เหมือนมันด้ามมันโดน stippling มา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ โอเค เดี๋ยว test safety ก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ไกลตื้นมาก แป๊บนึง เอาใหม่นะครับ เอาใหม่โว้นี่คือข้อดีของ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ คือตัว อาร์ สามสิบสอง เนี่ย เป็นตัวที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ ไม่ค่อยแบบ ตอนนี้ Army ก็คือขาดตลาดเรียบร้อยแล้วตัว อาร์ สามสิบสอง โดยสีที่ได้มาเนี่ยคือแบบ แจ่มเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะขัดสีใหม่แล้ว ดูทรง ไอ้น้ำยาลมดำอ่ะ คือแบบกะว่าจะเอามาทำสีใหม่นะ แต่คือไม่ละ เพราะสีเดิมสวยมากดูดิ โอ้ my god ตอนเนี้ย ติดอยู่อย่างเดียวคือเดี๋ยวผมจะถอดตัวบ่อออก เพราะดูทรงผมมา ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะใช้อืมจะเรียกไง ไม่น่าจะใช้ตัวบ่อ เพราะว่า magazine เราเป็น รุ่นตัว government นะครับ ตัว government เป็นตัวอ่า ก๊อปมาจากสงครามโลก ก็คือเป็นตัวที่ไม่ใช่ก๊อปดิ ก็คือตัว gen แรกของสงครามโลกครั้งที่สองอะมาทำเป็นเวอร์ชันพลเรือน หรือก็คือเป็นเวอร์ชัน government นะครับ แล้วก็ทำขาย อ่ะ ดูกันนะ โอเค ตัวปืนของ Kimber นะครับ ก็ตัวนี้ ถือว่าสภาพดีเลยนะครับ ไม่มีไม่มีแม็กอย่างเดียว แต่สภาพมันคือดีมาก มีซิลิโคนลงมาแล้วนิดหน่อยนะครับ ตัวปืนยังไม่มีรอยถลอกดูดิ เห็นปะ ไม่มีรอยถลอกเลยในในงบพันหนึ่งอะ ไม่มีรอยถลอกนี่คือหายากมากนะครับ นี่ อาร์ สามสิบสองกระบอกละพันเดียวนะครับ อันนี้เขาตีเป็นซากมาแต่คือระบบมันยังดีอยู่เลยนะครับ น่าจะเพราะอ่าเขาน่าจะซื้อมาขายไปอะไรวันนี้ เราก็เลยได้ได้ราคาถูกมา เดี๋ยวเรามาดู แม็ก มารุอิดีกว่านะครับ อันนี้คือไฮไลท์ของเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นแม็กมารุอิเนาะ มี bubble มี bubble ข้างใน โอ้โหแบบ คือเสียดายมาก อยากถ่ายรูปเก็บไว้มาก แต่แบบ อือหือ ไม่เป็นไร มัน มันมีแม็กแค่แบบไม่กี่จุดนะครับ เราค่อยๆแกะเอา <laughs> ค่อยๆแกะแบบประณีตนะครับปึ๊บ แล้วเราก็จะเปิดเข้าไปดูข้างในได้ ไม่น่าได้ เดี๋ยวเอาแม็กออกทีละตัวดีกว่า เอางี้ เอาแม็กออกทีละตัวนะครับ โอเค คือแบบอยากเก็บ packaging มันไว้อะเพราะ packaging มันสวยมากนะครับ ถอดมาแล้ว ก็ คือดูดิเห็นไหม packaging แม่งหรูมาก มีโลโก้โตเกียวมารุอินะครับ แล้วก็เขียนว่าอ่า spare part ด้วย คือแบบ อืม สวยกว่าของจีนเยอะเลยนะเอาจริงของญี่ปุ่นอะ โอเค เราค่อยๆเปิดออกมา ปึ๊บ ก็ได้แล้ว อือหือ ซองแบบ มีแก๊สมานิดหน่อย อันนี้เขาเขาน่าจะเพิ่ง test แก๊สมาให้ผมด้วยนะครับ มาแกะทีละจุดนะฮะ แต่สุดท้ายมันต้องเป็นรอยดีแหละอยู่กับผมอะ โอเค คือแบบโอ้โหเบิกของซะแพงเลย แต่แบบคุ้มนะ เพราะมันค่อนข้างสวยเลยอะ จะสังเกตว่า แม็ก Army เนี่ยกับตัวมารุอิจะมีความคล้ายกันเห็นป่ะ แต่ของมารุอิเขาจะมีโลโก้อยู่นะครับ เออตัวนี้ไม่มี แต่มีแพคเกจจิ้งยืนยันนะครับว่า เป็นของ มารุอินะครับ นี่ เออพอ แกะออกมาแล้วรู้สึกใจหายไงไม่รู้เลยเสียดายมาก แต่โดยรวมเนี่ย ส่วนเนื้องานอะไรเนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ก็นะ เขาน่าจะลืมยาง O-ring ผมไปตัวหนึ่งเห็นปะ คือยางยางเขาน่าจะลืมใส่ให้มา คือถ้ามันไม่มียาง O-ring อะ ถามว่า เติมแก๊สได้ไหม เติมได้นะครับ แต่เสียงมันจะเหมือนรั่วๆ คือคือยาง O-ring ของตัวเติมเนี้ย หน้าที่ของมันคือการไม่ให้แก๊ส ออกไหลออกนะครับ คือมันเปลือง ถ้าไม่มียาง O-ring รองเนี่ย มันจะเปลืองแก๊สนะครับ พูดง่าย คือสมมติเวลาเราเติมแก๊สใช่ไหม ยาง O-ring มันจะช่วยทำให้แก๊สอะไม่กระจายออก แต่สมมติพอมันไม่มียาง O-ring ใช่ไหม เวลาเรา เติมแก๊สเข้าไปอะ แก๊สมันจะฟู่ฟู่ฟู่ออกงั้น มันเลยเปลืองแก๊สนะครับทำให้แก๊สหมดไวอ่ะเดี๋ยวเรามา ลอง test กันนะครับ แม็ก มารุอินะครับ กับตัว Kimber อาร์ สามสิบสอง นะครับ ใส่ด้วยกันได้ไหม สรุปก็คือได้นะครับ แต่มันแม็กของมารุอิจะฝืดๆนะครับ แต่ยิงได้ แต่โดยรวมคือ นี่เห็นไหม ขึ้น ค้างๆอะไรได้ปกติ นะครับ แต่เวลาใส่มันก็จะฝืดๆหน่อย คือ แม็กของมารุอิตัวเนี้ยที่ผมรู้สึกนะ เวลาจับหรืออะไรอย่างเงี้ย ผิวของเขาอ่ะจะมีความด้านค่อนข้างเยอะ คือมันจะมีความด้านๆอะไรอย่างเงี้ย ช่างแม่งมีตำหนิแหละ เพราะไงผมเอามาใช้ นะครับ คือมันจะมีความเป็นแบบผิวมันจะมีความด้านๆเนาะ แต่ที่เท่าที่ผมหาข้อมูลมา มันใช้ด้วยกันได้นะครับ กับตัวนี้ นะครับ เท่าที่ดู แต่แบบโหตัวเนี้ย งานสวยมากดูดิ โอ้ my god อันนี้รู้สึกเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน ไอเนี่ยยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า คือส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอะไร ปุ่มปุ่มปลดแต่งเนี่ยผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เห็นปะ คือเวลาเรายิงใช่ไหม มือผมอะมันจะชอบไปโดนตรงนี้นะครับ ผมก็เลยกลัวมันตกนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย คือราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่ คือโปรเจกต์เนี้ยก็น่าจะมี สาม อี พี นะครับ ก็คือทำไปทั้งหมด ก็น่าจะเยอะแน่นอน เดี๋ยวมาดูเรื่องความสวยงามของตัวปืนกันดีกว่านะครับ กันอีกรอบหนึ่ง ตัวรอยเนี่ยยังพอมีให้เห็นอยู่ แต่โดยรวมอะไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ชอบ ส่วนบอแม็กนะครับ บอแม็กเนี่ยผมน่าจะเอาออก เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราอยากได้แบบทรงของ เอ็ม สี่ห้า เอ หนึ่ง เนาะ ปืน ปืนเก่าของหน่วยนาวิกโยธิน มันดูมีความคลาสสิกกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองหาก่อนว่าอะไรของ V ยังมีเหลือไหม ก็คือใส่อะไร V นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าไง lanyard เนาะ จริงๆมันมีตัว lanyard ห้อยอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราดึงออกได้นะครับ ไอตัวพวก mainspring อย่างเงี้ย ของ V เดิมๆอ่ะ เขาจะไม่มีบ่อนะครับ เขาจะมาเป็นแบบมีสายสำหรับห้อย lanyard ด้วย ก็ดึงออกแม่งเลยนะครับ นักเลงพอ เก๋าพอนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย เอ่อ กิฟ ไอเนี่ยต้องเปลี่ยน เพราะผมจับดูเนี่ย คือผมเคยปั้นตัวนี้มาก่อนนะเนาะ ตอนนั้นผมใช้เป็นประกับไม้ ประกับไม้เนี่ยมันจะมีความอวบกว่า ต้องพูดงี้ มันจะอวบกว่า ถ้าเดิมๆเนี่ย มันจะมีความเพียวๆนะครับ แบบ มัน มันดูจับไม่มั่นคงนะครับ ก็เดี๋ยวสั่งทำประกับไม้นะครับ เพราะว่ามัน มันไม่มีขายเนาะ ตอนนี้ Shopee อ่ะ คือถ้าเป็นด้ามเดิมๆถามว่าดีไหม ดีนะครับ แต่แบบมัน มันมีความแบบ เขาเรียกว่าไง คือมันบางเกินอะ สมมตินะ เราเทียบกับก๊อก เนี่ย ก๊อกความหนาคือขนาดนี้ เวลาเราจับอะไรไหม มือมาพอดี แต่สมมติถ้าเทียบกับตัวคิมเบอร์เนี่ย เห็นไหม มันมีความเรียว แต่ไอ้เรื่องนี้เราจัดการเองได้ เราดีลได้นะครับ โดยรวมเนี่ย โชคดีตรงที่คิมเบอร์เขาใช้ไกแบบนี้ ถ้าเป็นไกเดิมๆแบบ government นะครับ มันจะเดินไกได้ค่อนข้างยากกว่า เพราะด้ามมันเรียว และพอด้ามมันเรียวปุ๊บเนี่ย ไกอยู่ประมาณตรงเนี้ย มันจะเดินไกยากมาก คือนิ้วไม่ต้องทำกรง แต่เนี้ยจะแบบพอดีหน่อยๆนึง เห็นป่ะ แต่โดยรวมอะ มี มีคอนิดนึง แต่สำหรับผมอะ ที่ผมรักคิมเบอร์มากๆเลยนะ โอ้โห ดู โลโก้แบบ คิม โลโก้คิมเบอร์ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยต้องชมว่าทำมาดีครับ คือตัวกระบอกเก่าผมอะ โลโก้จะไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับ นี่ อันนี้คือชัดมาก marking คือแบบ ดีอะ คือถ้าจะขัด ถ้าจะขัดกระดาษทรายก็น่าจะไล่เบอร์พันไปเลยนะครับ ไม่ให้มันเสียเนื้อเหล็กอะไรไปมาก คือถ้าขัด ขัดแรงไปนิดหนึ่งอะ ตัว marking เล็กๆมันจะหายนะครับ เหมือนกระบอกเก่าผมนั่นแหละ คือ marking มันจะหายไปเลยนะครับ ก็ถ้าจะทำสีรมดำก็คิดหนักแหละ เก็บสีเดิมๆดีกว่า เพราะดูดิ เดิมๆก็สวยแล้วอะเอาจริงๆสวยมากด้วย ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับ เป็น uncut นะฮะ เป็นพิเศษเลย ก็ถามว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เหมาะกับใครนะครับ งาน Army หนึ่งเลยคือเหมาะกับคนที่อยากเริ่มเล่นนะครับ Army Bell เล่นได้หมดครับ ปืนจีนไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นคนที่แบบอยากเริ่มต้น ลอง Bell ดูก่อนครับ เพราะถ้าคุณโดดไปไต้หวันเลย อะไรหนึ่งเก้าหนึ่งไต้หวันกับ Bell ไม่เหมือนกันนะครับ Bell เนี่ยจะใช้ระบบเดียวกับ Army ก็คือเป็นระบบมารุอิแต่ ดับเบิลยู อี เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการซ่อมแซมคือคล้ายกันนะครับ แต่เรื่องอะไรอาจจะต่างกันนะครับ เรื่องอะไรเนี่ยทางฝั่ง Bell ฝั่ง Army หาง่ายกว่านะครับ ส่วนตัวผมนะ ของของ V ก็หาง่าย แต่อะไรอย่างพวกรางสไลด์เนี่ย อย่างในตัวเนี้ย ตัว ARMY R สามสิบสอง นะครับ จะใช้ร่วมกับ Marui ได้นะครับ ใช้ร่วมกับ Double Bell ได้ ดังนั้นมันไม่มีปัญหาครับ เพราะไอ้รางเนี่ยบอกตรง กระบอกเก่าผมขายทิ้งไป ทุกวันนี้ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับ เพราะเสียดายนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็น อี พี แรกกับการรีวิว Kimber R สามสิบสอง นะครับ อี พี ถัดไปเดี๋ยวจะเราจะมารื้อระบบภายในกัน แล้วก็อธิบายว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เพราะว่าต้องรอดูก่อน เพราะตอนนี้ของขาดตลาดนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ